สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ผมก็ได้ สมเด็จมาองค์หนึ่งครับ สมเด็จหลวงปู่ภู แซยิด น่าจะเป็น ยุคหลังๆนะครับ พระบ้านๆครับ ซื้อขายกันราคาไม่แพง ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมนะครับ ผมก็ ไม่ได้มีพระแพงๆเหมือนอย่างคนอื่นเขาหรอกนะครับ <laughs> แค่นักสะสม อันไหนขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็เก็บครับ กำไร ก็ไม่ค่อยมีครับเล็กๆน้อยๆเป็นรายได้เสริม ว่างๆก็ไปเดินตลาด ขายมั่งซื้อมั่งครับ นี่ครับ ขายมั่งซื้อมั่ง กำไรนิดนิดหน่อยๆครับไม่มีงบประมาณ จะไปซื้อหลักหมื่นหลักแสนหรอกครับ กำไร100-200ประมาณนี้ครับ พระบ้านๆแถวบ้านผมก็เล่นประมาณนี้แหละครับ นิดนิดหน่อยๆ คือไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบบ แพงๆอะไรอย่างนี้มาขายนะครับ ขายไม่ได้ครับแถวบ้าน <laughs> พระแพงๆส่วนมากก็เล่นพระประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ พระก็จะประมาณนี้ ซื้อขายกันในราคาถูกๆครับซื้อง่ายๆขายก็ง่ายๆครับ กำไรนิดๆหน่อยๆก็พอเป็นรายได้เสริมครับ ก็ผมมีงานประจำอยู่นะครับว่างๆก็เอาพระ มาให้พี่ๆอาจารย์ได้รับชมแนะนำ ติเตือน ไม่รู้ที่อื่นเขาจะซื้อขายกันยังไงแต่ที่นี่ซื้อขายกันแบบ พระราคาถูกๆนะครับ แต่เป็นพระแท้ เล่นกัน ขอให้แท้ก็พอนะครับ <laughs> ส่วนตัวก็ ชอบสะสม เก็บสะสมนะครับ พระราคาไม่แพงหรอกครับ ก็ บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ดูครับ พระ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ เพิ่งหัดทำช่องใหม่นะครับ เป็นรายได้เสริม เล่นพระ คนอื่นเขาจะเล่นยังไงก็ เรื่องของคนอื่นเข้าไปนะครับผมก็เล่นประมาณนี้แหละครับ กำไร50 100ก็ หลายๆองค์ก็หลายร้อยนะครับ ไม่ต้องกำไรเยอะ ครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ